เงินได้จากต่างประเทศแบบไหนที่ไม่ต้องเสียภาษีนะคะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่มีเงินได้จากต่างประเทศ เงินได้นั้นอาจจะเกิดจากหน้าที่การงานที่ทำทรัพย์สินที่มีอยู่ต่างประเทศ หรือการลงทุนในต่างประเทศที่คุณได้กำไรมาต่างๆ พวกนี้ ถ้าวันนี้ค่ะเงินได้ตรงนั้นเป็นเงินที่เกิดขึ้นก่อนวันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไป แล้วคุณนำเงินตรงนั้นนะคะเข้ามาในประเทศไทยแบบนี้นะคะ เงินจำนวนดังกล่าวนะคะ ก็ได้รับสิทธิ์ไม่ต้องเสียภาษีได้ แต่ถ้าวันนี้รายได้ที่เกิดขึ้นจากเงินได้ในต่างประเทศนะคะ เกิดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไป แล้วเราอะค่ะนำเงินนั้นนะคะ เข้ามาในประเทศไทยปุ๊บเนี่ย เราจำเป็นต้องนำเงินรายได้ตรงนั้นที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไป มาคำนวณเพื่อเสียภาษีให้กับประเทศไทยด้วย เพราะว่าสรรพากรเองอะค่ะได้มีการออกคำสั่งกรมสรรพากรปหนึ่งหกหนึ่งอะค่ะ ปิดช่องว่างของกฎหมาย สมัยก่อนนะคะ เวลาที่คนมีรายได้จากต่างประเทศ สมมติว่าเขามีเงินได้ตอนปี สองห้าหกห้า สัก ห้าสิบ ล้าน ถ้าเขาเอาเข้ามาในปีภาษีปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องเสียภาษีในประเทศไทยด้วย ถ้าเขาอยู่ในประเทศไทยถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน คนก็จะใช้วิธีการว่ามีรายได้ปี หกห้า ห้าสิบ ล้าน เอาเงินเข้าตอนปี หกหก ก็ทำให้ตัวเองได้รับสิทธิ์ยกเว้นเรื่องของภาษี แต่วันนี้ค่ะมันต้องกลับมาที่เงื่อนไขที่ว่าเงินได้ที่คุณได้รับอะค่ะ ถ้าตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไป คุณจะเอาเข้าปีไหนก็ตาม ถ้ามันครบเงื่อนไขที่สรรพากรบอก คือคุณอยู่เมืองไทยถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน และนำเงินเข้ามาในประเทศไทยหลังวันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกเจ็ด เงินจำนวนดังกล่าวของคุณต้องเสียภาษีในประเทศไทยด้วยค่ะ และถ้าเพื่อนๆนะคะ ไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆ สามารถกดติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ถ้าไม่อยากจะพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ สามารถกดติดตามได้ที่ เอส ไอ Tax Expert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ เราจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะ จำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวล เพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ